เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะ
ยาเนี่ย
ว่าเราได้กี่อัน
แต่เหลียวเห็นสายน้ำเชี่ยว
เรามานับกันเลย1
ชอบ
2 3
เขาตาสวนยา
4 5เย้5 นาทีได้5อันไม่ใช่4 นาทีได้5 อัน
พี่วันขอเล่นหน่อย
น้ำเมยไม่ตัดไม่ได้
วันที่ตายเลย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะมือขาด แล้วเดี๋ยวพ่อก็จะดุ
เอาก็ไม่จับ เวลานี่
ใช้พานที่ไหนบ่
แล้วเดี๋ยวพ่อก็จะดุ
ขาดอีหยังตัดแบตใส่
ถ้าน้ำเมยใช้ กันไกรเพราะมันแหลมมาก
นี่เครื่องมืออยู่แบตบ่
เป็นไก่ที่มีแหลมมีไหมล่ะ
เข้าไปไม่ได้แต่ เขาไปอะไรว่าเป็นของตัวเอง เอาไปเป็นของเราไม่กินเรา
อ๋อ
อย่าเขาเป็นเนี่ยมันเอาได้
นี่
พี่มนต์งั้นเดี๋ยวหนู
คนหน้าด้านไหลเลย
เดี๋ยว
ช่วย
จะ
แต่ว่าเป็นของเราแล้ว
งั้นเดี๋ยวหนู
แค่นี้จบเลยจบ
ช่ว ย
มาช่วยเป็นคนส่งอันนี้ให้พี่
โอ้โห ชอบจริง
โอเคไหม
โอเค
ไอ้ท้องไอ้
คุณยายโดดเพลงเก่าๆที่เจ้าร้องอีหยังก็มีหมด
มีอันใหม่
สมมติว่าหนูอ่ะก็จะมาช่วย
เสียน้องคงเห็นใจ
แล้วพี่มนต์อ่ะทำไมไม่แนะนำตัวหนูด้วยล่ะ
เดียวเท่านั้นคอยพี่ปีเดียวเท่านั้นจะพาขึ้นสวรรค์เบื้องฟ้า
นี่เราจะมีผู้ช่วยนะคะ แต่เขาตัดกรรไกรไม่ได้เพราะว่าเขาตัดไม่เป็นนี่ก็คือใครคะชื่ออะไรคะ สวัสดีกล้องก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
จมไป
พี่มนต์
และก็สาร
พี่อะไร
ชื่ออะไรคะพูดเลยค่ะ
ตอกหม้อที่ก่อจนใจ
ชื่ออะไรก็ได้
เป็นทะเลมองดู
ชื่ออะไรคะ
พี่นี้กรรมหรือไร
ยายเหรอ
ชื่ออะไรคะ
ฟังลำสังขารก็ไม่สนใจ
ชื่ออะไรคะ ไม่อ่านพี่
การ
หนูคิดก่อน
หนึ่ง
หลายเรื่องของมันนั้น
ชื่ออะไรคะ
ยืดไป
โอ้อย่าไปกินเอากินเอา เฮ้ย กูตัวเล็กเหรอ
ไม่ถ่ายละ
น้อง
ไม่เป็นเล็กหรอก่
ไม เอา
น้องงาน
น้ำเมยก็เป็นแค่ผู้ช่วยนั่นแหละ
ข้าวสักเพียน้องคงเห็นใจ
ไม่ต้องถ่าย
มีพันเพ่งเป็นพันนั่น
5,000 เพลง
นะ
เนอะ
5,000 เพลง
ไม่งั้นหนูจะเอาอันนี้ไปจุ่ม
ถ้าอยากฟังเพลงนั้นมันมีรหัสกดให้มันมีเลขกดรหัสเลือกเพลงได้
น้ำที่ผม แล้วก็
แต่ว่าข่อยบ่เลือกหรอกข่อยเปิด
ไปถูแยมแล้วก็เอามาจุ่ม
มันม่วนเบิด
มันหมดเนี่ยเป็นเขา
ไม่เห็นเป็นไรเลยแยมก็หมดอายุไปแล้ว
เปิดไปเรื่อย
จะได้พี่มนกินท้องเสีย
ไม่ถึงแล้ว
เปิดแห้งก็ได้แต่ว่าอย่าแห้งสุดแห้งจนมันวนสุด
ไม่เป็นไรเพราะพี่ไม่กินเพราะพี่
พอไม่พอยายซื้อให้น่ะ
มันตา มันอะไร
หักเงินเดือนยายเลยนั่นน่ะ
เอาใส่ถุงไปแล้วก็ว่าเขาอยู่เขาฟังกัน จะว่าดีว่าอ่านเอาที่เนี่ย
บ่เอาลงรถบ่เอาลงรถ เอาง่ายๆก็แม่นอยู่ของปลาทุกก็มีข่อยเห็นอยู่แต่ว่ามันคนละแบบกับบ่จัก
บ่ลงเคยจะฟังกันที่ว่า คนแบบ ไอ้พันเก่านี่
อันนี้มันมาใหม่
มีเราโต
ออก
หนู
ไอ้
ใหม่
ชื่อ
ร่อง
ออก
ว่าปลายฟ้า
ไอ้ร่องเป็นมือ
เออ เราเห็นโฆษณามันบ่เราอยากได้อันนี้นะมันบ่
แต่จะได้แค่นี้น่ะ
เออไปสร้างสามมือมันก็มาล่ะ
พี่มนนะหนูขอชื่อว่าปลายฟ้า
ก็ดูพ่อไม่ตัดสินใจ
อะไรนะ อะไรนะพี่มน อะไรนะ
จับรีวิว
อะไร นะ
หมวย
จะไป ออกเลยใช่ป่ะ
พี่มนหนูขอโทษหนูไม่เป็น หนูไม่ชื่อแบบนี้แล้วก็ได้ ตามใจอยากที่พี่มนจะเรียกชื่อว่าอะไรก็ได้ พี่มนจะให้หนูชื่อว่าอะไร
หรอนะคะ
พี่มนจะให้หนู
ต้องตัดริมอีกอันหนึ่งก่อนนะคะ
อากาศร้อนมากเลยนะคะพ่อร้อนไหมคะ อย่าคุณยายเอาไก่ใส่ไอ้นี่กับข้าวเหนียวไปก่อนก็ได้
แต่ก็หมุนไปทั่วไปทั่วแล้วแต่เจ้าได้บัดนี้
แม่จ๋าแม่เอาข้าวเหนียวใส่ก่อนนะเดี๋ยวกินไปในรถจะได้ยิงยาวเลยหนูไม่ได้กินข้าวเช้าเดี๋ยวไปกินนะ
โอ้ แม่คะขอทาลิปสติก
เขากินข้าวมันไก่มาแล้วนะ
ได้แต่เขายังไม่ได้ทานเลยมัวแต่เก็บนู่นเก็บนี่หมวยแป๊บนึง ขอในรถได้ไหมตอนนี้ขอคุณแม่บริหารจัดการของคุณแม่แป๊บนึงก่อนได้ไหมคะ
พ่อจ๋า
ได้ไหมคะลูก
แล้ววันนี้
หนูจ๋าเดี๋ยวหนูจะเลือดแล้วหนูก็จะตกนะลูก
จะเอาผ้าห่มไปในรถไหมอ่ะ
ขอคุณแม่แป๊บนึงก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวลองถามคุณพ่อ
จะทำบ้านรถไหมอ่ะพ่อจ๋า
เตรียมไว้ดิลูก
พี่มนต์บอกว่าเคยเห็นแล้วอยากให้ทำตั้งนานแล้วอย่างนี้แล้วพอพี่มนต์มีตัวอย่างด้วยค่ะ
ที่ลองพับดูแล้วมันพับไม่ได้
อะไรนะคะ
เดี๋ยวหนูช่วยเองเดี๋ยวหนูจะให้ดู บ๊ายบายนะคะ